สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องสาวหวึ่งเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยนะคะ พี่ๆจ๋าฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะคะ งวดประจำวันที่ ยี่สิบห้า นะคะ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เดี๋ยวเราดูผลกันก่อนเนาะ ค่อยดูแนวทางนะคะ พี่ๆจ๋า อ่ะ ดูผลของวันที่ ยี่สิบสี่ กันก่อน ซึ่งแอดให้เด่นที่ สองศูนย์หก ไปนะคะ วิ่งรูดที่สอง ในรอบแรกนะคะ ก็คือรอบเฉพาะกิจออก ห้า อ่ะ สองห้าสาม นะคะ ล่าง เก้าสาม อันนี้แอดหลุดไปเนาะ เด่นที่สองมาในหลักร้อยนะคะ พิเศษนะคะ ในรอบพิเศษ เก้าเจ็ดเจ็ด ล่าง ห้าเจ็ด อันนี้แอดหลุดไปนะคะ ในรอบปกติ เก้าห้าสอง นะคะ ล่าง หกห้า เด่นสองมาเด่นหกมานะคะ วิ่งรูดที่สอง เน้นไปที่ สองห้า มาใน ห้าสอง นะคะ มาในตัวกลับเนาะ ส่วนล่างมาเด่นหกนะคะ สำหรับในรอบ วี ไอ พี นะคะ แปดศูนย์ห้า ล่าง ศูนย์ศูนย์ นะคะ อ่า เด่นที่ศูนย์มาศูนย์มาบนมาล่างเลยนะคะ พี่ๆจ๋า ยังไงก็ อ่า ฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะ วันนี้มาในรอบเดียวเนาะ ในรอบปกตินะคะ ตัวกลับตัวที่แอดเน้นนะคะ อ่า ตามกันต่อนะคะ ของวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ หากเข้ามารับชมแล้วฝากด้วยเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ พี่ๆจ๋าที่สำคัญ อ่า พี่ๆ เอฟ ซี ที่มารับชมใหม่ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เนาะ จะได้ไม่พลาดเวลาแอดลงคลิปใหม่ๆนะคะ เดี๋ยวให้ดู รัฐบาลไทยนะ เดี๋ยวแอดให้ดูแป๊บหนึ่งนะคะ วันที่ ยี่สิบห้า นะคะ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ฮานอย สูตรเม็ดเดียวนะคะ ชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะ แอดลงสองสูตรก็คือสูตรเม็ดเดียว แล้วก็สูตรมัดรวมที่เป็นตารางนะคะ พี่ๆจ๋า ตารางตัวเด่นเนาะ อ่ะ ทีนี้มาดูกัน เด่นวิ่งรูดนะคะ อ่ะ เดี๋ยวแอดให้ดูท้ายคลิปเนาะ สำหรับรัฐบาลไทยในรอบนี้นะคะ ดูฮานอยกันก่อน อ่ะ มาดูตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นของแอดในวันนี้นะคะ แอดให้เด่นไปที่ สาม นะคะ หก แล้วก็ ศูนย์ นะคะ แอดจะวิ่งรูดที่สามนะ พี่ๆจ๋า แอดจะวิ่งรูดที่สาม สำหรับท่านไม่ชอบสามก็เหมือนเดิมเนาะ นำตัวที่เหลือนะคะ หก กับ ศูนย์ ไปพิจารณาดู สามศูนย์ นะคะ สามหนึ่ง สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด แล้วก็สามเก้านะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นกัน สำหรับใน รูดที่ อ่ารูดที่สามนะคะ แบบหนึ่งนะ รูดที่สามแอดเน้นไปที่สามศูนย์นะคะสามหนึ่ง สามสอง สามห้า สามสี่แล้วก็สามแปดนะคะ อ่ะมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันก็จดไว้แคปไว้นะคะสำหรับฮานอยนะคะพี่ๆจ๋าถ้ามีตัวที่ชอบก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งเนาะอ่ะทีนี้เดี๋ยวแอดจะให้ดูรัฐบาลไทยนะคะ เพราะว่าแอดไม่ได้ลงหน้าคลิปเนาะพี่ๆจ๋าไม่ได้ลงหน้าช่องนะคะ ขอย้อนหน่อยเนาะขอย้อนหน่อยอันนี้ย้อนตั้งแต่วันที่ สิบหกมีนานะคะ อ่ะหนึ่งมีนา มีวันที่หนึ่งเมษาพลาดไป แล้วก็มาในรอบที่ผ่านมาตัวที่แอดเน้นนะคะดังเก้าเจ็ดแล้วก็เก้าแปด อันนี้ของรอบนี้นะคะอ่ะถ้าใครชอบก็ จดไว้แคปไว้นะคะ สำหรับในรอบนี้เนาะ อ่าขอบคุณสำหรับท่านที่ติดตามแอดนะคะขอบคุณสำหรับท่านที่อ่า มารับชมนะคะ ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ